ภาพรวมของธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาตินะ ก่อนที่เราจะไป ลงถึงเรื่องของการทำบุญทำทานหรือว่า ไอ้ที่จะเล่าลงไปเพื่อจะให้มันมาเชื่อมกันนะระหว่างที่ เล่าถึงเรื่องของ สิ่งที่อยู่ในจิตแล้วนะคราวนี้จะมาเน้นเรื่องของการกระทำเรียกว่าศีลกับสมาธิ หรือว่าการเจริญสติเจริญภาวนาเนี่ยเพื่อที่จะให้เชื่อมกันแต่ว่าก่อนที่จะ เข้าไปบอกว่าบุญมันเป็นยังไงไอ้ที่มาพากันไอ้เอาเงินมาถวายวัดหรือว่าเอามาบริจาคเนี่ยมันจะไปไหนมันได้บุญหรือไม่อะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งอันนี้แหละจะเป็นซีรีส์หนึ่งที่จะเล่าเรื่องของ การที่ปฏิบัติกันอยู่ในทุกวันนี้ หรือว่าการที่มีกูรูต่างๆมาพูดกันเยอะแยะใน ข้างใน YouTube ทั้งหลายเนี่ยมาสอนความดีความชั่วพวกนี้นะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในความดีความชั่วนั้นทำไมคนทำดีถึงไม่ได้ดี หรือว่าทำชั่วถึงได้ดีอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ จะมาเล่าให้ฟังต่อไปเพราะว่าสิ่งที่จะเล่าพวกนั้นนะมันก็อ้างอิงอยู่กับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือว่าที่เรียกว่าธรรมวินัย ซึ่ง ธรรมวินัยนี้มันก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ค้นพบนะ ไม่ใช่ค้นพบธรรมดานะท่านเข้าถึงด้วย จึงทำให้เห็นว่าโอ้สิ่งนี้เองที่เป็นสิ่งที่ทำให้มันเกิดทุกข์กับเรา สิ่งที่เกิดทุกข์กับเรากฎของมันก็มีอยู่แค่3อย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตา กฎของธรรมชาติที่เขาพากันลงไปลึกจนทุกวันนี้ที่พากันระดับรูปเนี่ยรูปก็มีไอ้ดินน้ำไฟลมไอ้พวกเนี้ยต่างๆเนี่ยที่ไม่เกี่ยวที่ไม่เป็นถึงจิตนะเอาแค่รูปเนี่ยเขาก็เจาะลงไปถึงควอนตัมทุกวันเนี้ยนะที่มันลกลึกไปออกจากอะตอมเป็นโมเลกุลเป็นอะตอมเป็นอะตอมมาเป็นควอนตัมนะแล้วก็เป็นอนุภาคไอ้ที่มันเล็กเลยก็เรียกว่าแรงดึงดูดอะไรต่างๆนะซึ่งก็เป็นกฎธรรมชาตินี่แหละ กฎธรรมชาติในพวกนี้เนี่ยก็อยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา คืออนิจจังคือมันไม่เที่ยงมันไม่อยู่กับที่ <laughs> ทุกขังคือมันรวมกันอยู่มันรวมกันไปเป็นโมเลกุลอะไรก็แล้วแต่ว่ามันก็จะแตกสลายมันออกไป และก็ไม่มีใครบังคับมันได้ด้วยนะ เนี่ยที่พระพุทธเจ้าเข้าไปค้นพบแล้วก็เข้าถึงด้วย แล้วก็บอกเล่ามาเป็นพระธรรมวินัย บางคนโอ้มันเรียกว่าพระไตรปิฎก <laughs> ไอ้พระไตรปิฎกเนี่ยคือภาชนะในการรองรับพระธรรมวินัย สมัยก่อนไอ้รุ่นตั้งแต่พระพุทธเจ้าท่านมาแล้วท่านไม่มีพระไตรปิฎกไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้นะท่านก็ ท่านควบพูดออกมาเป็นคำสอนเป็นของคำสอนของท่านแล้วก็ เขาเรียกว่ามุขปาฐะเนี่ยคือ พอพูดออกไปก็ให้ท่อง สวดมนต์หรือว่าไอ้ท่องจำเอาเนี่ยบางคนบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ให้มีสวดมนต์สมัยก่อนพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สวดเพราะท่านเป็นผู้ที่ ท่านเป็น มุขปาฐะคือบนต้นของผู้พูดนะส่วนลูกศิษย์เนี่ยมันไม่มีมันต้องจำอ่ะมันต้องไม่จำก็จะคุณจะไม่เห็นคือคุณจะต้องสวดท่องคำสอนพระพุทธเจ้าไว้ไม่งั้นมันจะมาถึงได้ทุกวันนี้ได้ยังไงพระพุทธเจ้าไม่เห็นสวดแต่ทำ <laughs> ไม่เห็นมีเรื่องเล่าว่าพระพุทธเจ้าสวดมนต์เลย พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สวดเพราะท่านเป็นคนพูดธรรมะในนี้ออกมาแล้วคนที่ต้องท่องนั่นก็คือลูกศิษย์ หรือผู้ที่จะปฏิบัติตามเพราะว่าคุณจำไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าก็ ยกตัวอย่างมาหลายอย่างหลายแง่หลายมุม ไปหลายๆที่หลายๆทางผู้ที่จำได้มากที่สุดคือท่านพระอานนท์เนี่ย ซึ่งเป็นอุปถากท่าน นอกนั้นก็จำได้ในส่วนที่ของเป็นของที่ตนเองสนใจหรือว่า ก็เรียกว่าตัวเอง ปฏิพัทธ์หรือว่าเข้าไปร่วมอย่างเช่นของพระอุบาลีอย่างเงี้ยท่านก็เน้นไปทางวินัย ท่านมีในทางวินัยท่านก็จะจำวินัยได้ พระสูตรเนี่ยก็จะเป็นพระ ท่านพระอานนท์ ส่วนรูปอื่นๆเนี่ยพระ กัสสปะพระ อย่างท่านโกณฑัญญะเนี่ยบรรลุธรรมขั้นแรกเนี่ยท่านก็ยังไม่สามารถที่จะมาสอนธรรมอะไรได้นะ ท่านบรรลุธรรมแล้วไม่ใช่ว่าคนบรรลุธรรมแล้วจะสอนคนอื่นได้นะ ไม่ใช่คำว่าสอนได้เนี่ยไม่ใช่ว่าสอนมาท่านไม่ได้สอน ท่านสอนท่านก็บอกตามที่ท่านพูดนั่นแหละท่านที่ท่านเห็นนั่นแหละแต่ว่าคนมันสามารถจะทำตามท่านได้ คือไปเข้าถึงเข้าไปเห็นตามที่ท่านพูดได้ นั่นคือเรียกว่า ปัจเจกเหมือนกับปัจเจกพุทธเจ้าคือเข้าไปปฏิบัติไอ้เข้าคือบรรลุธรรมได้แต่ว่าไม่สามารถจะมาสอนได้ไม่ใช่ไม่ได้สอนนะสอนแต่ว่าคนเข้าถึงวิธีนั้นไม่ได้ ท่านพระพุทธเจ้าพระโคดมหรือว่าท่านพระพุทธเจ้าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยที่เราเชื่อกันอยู่เนี่ย ท่านเป็นผู้ที่เป็นสัตว์อันประเสริฐมากเพราะว่าท่านมีความรู้มี เทคนิคทางครูก็เรียกว่าสัทธาเดวมนุสสานังเนี่ย คือมีความเป็นครูที่จะถ่ายทอดว่าที่รู้จักว่าคนนี้ไอ้ภาวะจิตอย่างนี้จะสอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างพวกเราท่านเนี่ยเอาแค่ให้มันรู้ตามที่ท่านสอนเนี่ย ก็โอ้โหมันก็สุดยอดแล้วส่วนรู้แล้วเนี่ยจะไปสอนคนอื่นได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างหลวงพ่อเนี่ย พอช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ยก็จะมาบอกเล่าไว้ สำหรับใครที่จะ ทำได้หรือไม่ได้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้หรอกเพราะว่า ความรู้ความสามารถของหลวงพ่อมีอยู่เท่านี้ ก็เราก็ทำของเราไปหลวงพ่อก็ทำของหลวงพ่อไปเพื่อที่จะ ไปบรรลุธรรมของหลวงพ่อไปหรือว่าพ้นทุกข์ของหลวงพ่อไป ส่วนใครจะมาเอาแนวทางหรือไม่เอาแนวทางไอ้ที่หลวงพ่อเล่าไว้นี่ก็มันเป็นเรื่องของเราเนี่ยมันดีอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นไอ้เขาเรียกว่าโซเชียลหรือว่าเป็น ก็เรียกว่าเป็นไอ้เนี่ยเป็นการที่เปิดเนี่ย มันมีข้อดีในยุคสมัยนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเที่ยวเขียนให้ใครมาบรรลุธรรมแต่ว่าเราทำไว้เพื่อที่จะหลายคนที่ติดเนี่ยของหลวงพ่อเนี่ยทำเพื่อตัวเองที่ตอนที่กำลังติดอยู่เนี่ยหาฟังที่ไหนก็ไม่ได้ ไม่มีใครเข้าใจธรรมะที่แท้จริงเลย มีแต่ผู้ที่ไปเห็นช้างไม่ทั้งตัวเห็นงวงช้างบ้างเห็นไอ้ หูช้างบ้างเห็นขาช้างบ้างเห็นหางช้างบ้างนะ ทุกคนที่พูดมาเนี่ยมันอยู่ในธรรมะไอ้ที่พูดในโซเชียลมันก็มีส่วนถูกทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามันไม่ทั้งหมดเนี่ย จนกว่าคุณจะไปทำเอง คุณถึงจะเห็นทั้งหมด ของช้าง ไอ้ที่พูดกันอยู่นั่นไอ้บางคนก็ไปฟัง จากตำรับตำรามาแล้วก็ จากพระไตรปิฎกมาแล้วก็มาพูด มาคิดแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะพูดไปอย่างนี้นะ คือถ้าหากว่าธรรมะเนี่ยยังอยู่ในความคิดอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ไอ้ตัวที่เราจะเห็นกฎของธรรมชาติถ้าเรากฎจะเห็นกฎของธรรมชาติได้เราจะต้อง มองเห็นมันเราต้องออกจากมันมาตอนนี้เนี่ยทุกคนยังอยู่ในความคิดอยู่เลยนะ คนส่วนใหญ่เนี่ยส่วนเยอะมากเลย ไม่ได้เห็นความคิด เพียงแต่ รู้ว่าตัวเองคิดอะไรตัวเองเนี่ยเอาตัวไปถ้ายังมีตัวอยู่ที่ว่าอัตตาหรือว่าตัวเราทั้งหลายเนี่ย คุณก็ยังอยู่ในความคิด อยู่ในอัตตา คุณก็ไม่สามารถจะเห็นกฎของธรรมชาตินะกฎของธรรมชาตินี้มันมีอยู่แล้วมันเป็นเหมือนกับแรงดึงดูดของโลกมันกับไอ้พวกกฎนักวิทยาศาสตร์ต่างๆที่เขาค้นพบเนี่ยมันกฎพวกนี้ทั้งหลายเนี่ย แต่ว่า คุณที่ไปค้นพบและเข้าถึงได้เนี่ยมันจะพ้นทุกข์ได้ พ้นทุกข์คือเห็นความคิดของตัวเองนะ มันแตะแล้วมันวางแต่แล้วมันไปมากคือคนที่จะต้องเข้าใจเท่านั้นแต่คนที่จะ ต้องปฏิบัติถึงจะเห็นและเข้าใจได้อย่างชัดเจนขึ้นถึงแม้จะเข้าใจอย่างชัดเจนแล้วคุณก็ต้องมีความวิริยะที่จะพยายามที่จะทำแล้วก็มันก็จะค่อยเบาบางลงไปเรื่อยๆคือแม้ผู้บรรลุถึงโสดาบันแล้วคุณก็ต้องไปสกทาคามีคือให้มันเบาบาง คุณทำไปแล้วคุณจะเห็นเองเขามันเป็นสันทิฏฐิโกคือท่านบอกไว้อย่างชัดเจนทั้งหมดแล้วในธรรมะของพระพุทธเจ้า ท่านบอกไว้ในพระสูตรในที่เรียกว่าไอ้ พระธรรมวินัยของท่านเนี่ยบอกไว้บอกเล่าไว้ทั้งหมดหลายแง่หลายมุมแม้แต่คุณฟังแค่อันเดียวคุณไม่ต้องไปศึกษาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์หรอก คือคุณไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ท่านเล่าอยู่นั้นที่คุณเข้าใจแล้วคุณไปปฏิบัติ แล้วคุณก็จะเห็น ทั้งหมดที่ท่านเล่า ทั้งหมดที่ท่านเล่าใน 84,000 ธรรมขันธ์ทั้งหมดที่มาครูบาอาจารย์ต่างๆที่มาสอนใน YouTube ต่างๆเนี่ยคุณจะเข้าใจหมดเลยว่าโอ้คนนี้ไปเห็นหางช้าง <laughs> คนนี้เห็นงวงช้างคนนี้เห็นงาช้าง คือแต่ละคนไปเห็นมาคนละอย่างสองอย่างแล้วก็มาพูดกันแล้วก็มาเถียงกันว่าไอ้อันนี้มันเหมือนงูนะไอ้ธรรมะเนี่ยไม่ใช่เหมือนต้นไม้เหมือนขาไม่ใช่ <laughs> คือเห็นมาคนละอย่างแล้วเอามาเถียงกันน่ะ ระหว่างต้นไม้กับงูมันห่างกันมากเลยนะบางคนก็ดูว่าอุ้ยทำไม พระพุทธเจ้าพูดไม่เหมือนกันไอ้สอนมาไม่เหมือนกันบางคนก็ไปเห็นหางมันไงเห็นหางกับเห็นงามันเอา งากับหางมันต่างกันมากไหมล่ะ อันหนึ่งไอ้แข็ง ขาวเนี่ยอันหนึ่งไอ้หางเป็นพวงเป็น งอได้อะไรเงี้ย <laughs> มันเห็นอย่างเงี้ยนะนี่คือสภาพธรรมของทุกวันนี้นะ ซึ่งธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอ้างั้นก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติสิไม่ต้องไปบรรลุธรรมทำไมจะไปฝึกมันทำไมก็ธรรมชาติมันเกิดขึ้นมามันเป็นอย่างนั้นของมันอยู่แล้ว มันมีส่วนที่มาเรียกว่าจิต ที่จะมาปรุงแต่ง ไอ้ตัวธรรมชาติของที่ให้เราไม่เห็นธรรมชาติเพราะว่าไอ้ตัวจิตนี้แหละมันเป็นมันปรุงแต่งด้วย สัญชาตญาณที่มันเกิดขึ้นมาอยู่แล้วในคนในมนุษย์เนี่ยในสัตว์ต่างๆเนี่ยมันมีจิต ซึ่งมันมีสัญชาตญาณสัญชาตญาณอันที่หนึ่งก็คือการเอาตัวรอด ก็ต้องไปหาอาหารการเอาตัวรอดนะต้องไปหาอาหารต้อง หาที่หลบภัย อันที่สองก็คือต้องสืบพันธุ์ เพื่อที่จะต่อพันธุ์ตัวเองออกไปอย่างเงี้ยนะ คือ มันเป็นสัญชาตญาณเพื่อหลบเลี่ยงหรือว่า สามารถจะอยู่ให้ได้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็สืบพันธุ์ต่อไปได้อันนี้คือธรรมชาติเรียกว่า สัญชาตญาณ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วในสัตว์ทั้งหลาย ในสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งไอ้การที่พระพุทธเจ้าท่านเข้าไปพบกฎธรรมชาติเนี่ย มันทำให้จิตของท่านวางไอ้สิ่งที่มันเป็นไอ้จิตไอ้ตัวเนี้ยมันไปชอบไปปรุงแต่งว่าอันนั้นเป็นของเรานี่เป็นของเราแล้วก็มาให้เราเป็นทุกข์นะทั้งที่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ธรรมดา เรื่องความดีความชั่วอย่างเงี้ยนะ บางคนว่าไปความดีความชั่ว มันดีมันต้องคนต้องชอบรักดีชอบดีแต่ว่าธรรมชาติคือยังไงเอาจะยกตัวอย่าง บ้านสองคนบ้านของชาวนาชนบทสองคนอยู่ติดกัน วันนั้นเป็นวันที่ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนมันแรงมากตอนนี้ คนบ้านนั้นมีคนหนึ่งเขาจัดงานแต่งงาน อีกบ้านหนึ่งเนี่ยกำลังไปไถ เพื่อจะปลูกข้าว แล้วต้องการฝน ถ้าฝนไม่ตกมาข้าวตายแน่นอน ปรากฏว่าวันนั้นน่ะฝนตก ไอ้พวกที่จัดงานแต่งงาน ที่ติดบ้านติดกันนั่นแหละฝนมันตกลงมาอย่างหนักเลยบ้านแต่งงานจัดไม่ได้จัดการแต่งงานไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกหนักก็บอกว่าฝนไม่ดี นะ ส่วนไอ้ข้าวที่จะตายของไอ้ชาวนาที่อยู่ข้างๆกันนะเดี๋ยวเพื่อนบ้านกันที่อยู่ข้างๆกันนี่แหละ ฝนตกลงมาโอ้ดีมากก็กราบไหว้ไอ้พระอินทร์พระเทวดาพระดาอะไรเขาหน่อยโอ้โหจัดพาไปให้เทวดาว่าไอ้ฝนมาแล้วทำไมข้าวเขายังอยู่เนี่ยเห็นไหมแล้วความดีความชั่วมันเกิด เอาอะไรมาวัดแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นความดีความชั่วไอ้ฝนตกเนี่ยมันดีไหมล่ะ นะไอ้ดีชั่วเนี่ยเกิดจากมนุษย์หรือว่าคนของเราเนี่ยมากำหนด เพราะฉะนั้นชั่วดีเนี่ยมันจะส่งเราไปถึงแค่ตาย ถ้าเป็นวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปถึงชกเชียงตะกอนก็คือไปส่งอ่านความดีกันจบกันไปอย่างนี้อันนี้คือภาพรวม ของธรรมะนะที่ยกตัวอย่างให้เห็นก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไป เล่าลงรายละเอียดลึกในแต่ละ section หรือว่าในแต่ละ ใจ กิจกรรมก็แล้วกันนะเพราะว่ามันบอกไม่ได้ว่าเราจะใช้อะไรบ้างเพราะธรรมะของหลวงพ่อเองเนี่ยก็เป็นธรรมะจากประสบการณ์ แล้วก็จะมายกตัวอย่างให้เห็นภาพ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างนี้นะสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันเกิดธรรมชาติแต่กฎธรรมชาติพวกนี้เราจะไปเปลี่ยนมัน เราเข้าไปเห็นมันเข้าไปถึงมันแล้วเรามันจะวางของมันเองแล้วความทุกข์มันจะหายไปไม่ใช่ไปเพื่อความร่ำรวย ไม่ใช่เพื่อไปเพื่อโชคลาภแต่คนบอกมาปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าแล้วไปโชคลาภไปปิดทองหลังพระไปกันนั้นมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของคน ของคนที่เอาความดีเอาไอ้วัฒนธรรมมันดีไหมมันดีมันช่วยให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ว่ามันพ้นทุกข์ไหมมันไม่พ้นทุกข์ เพราะว่าคุณก็จะไปติดอยู่กับดีซึ่งก็เล่ามาเรื่องการแก้กรรมมาเยอะแยะนะถ้าใครสนใจก็กลับย้อนกลับกันไปดูนะส่วนที่จะเล่าไปข้างหน้าเนี่ยเป็นเรื่องการออกเรื่องของการทำบุญทำทานทำกุศลอะไรต่างๆมันจะอยู่ตรงไหนของธรรมวินัย มันใช่ธรรมะของพระเจ้าไหม <laughs> บางทีอาจจะออกดราม่าเนี่ยนะบางที ยกตัวอย่างไปคือยกตัวอย่างไปเนี่ยเป็นคำปรุงแต่งทั้งนั้นเลยนะส่วนกฎธรรมชาติเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้วคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งถ้าใครเข้าถึงคุณก็พ้นทุกข์ได้